สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาต้มกระดูกหมูเนาะ ซี่โครงอ่อน กระดูกเล้งเจ้า ไปซื้อกระดูกเล้งมาเนาะ เครื่องปรุงก็มีตะไคร้ ข่า พริก ต้นหอม มะเขือเทศ น้ำส้มมะนาว แต่เครื่องปรุงเป็นเกลืออย่างอยู่ในอันห้องครัวเจ้า ไปเจ้าไปต้มกันเนาะ เอาข่ากับ จะไคร้อะเจ้า ตะไคร้ใส่ไปหน้อยหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่ายังจะต้มกระดูกหมูก่อนเจ้า น้ำเดือดแล้ว กระดูกเล้งเนาะ ไปซื้อกระดูกเล้งมาเจ้า มีทั้งกระดูกเล้งแล้วก็เนื้อหมู เนื้อหมูประมาณขีดครึ่งเนาะ นอกนั้นเป็นกระดูกมัน ต้มส้ม ต้มเปรี้ยว ต้มสูตรบ้านเฮาอ่ะเจ้า ต้มสูตรบ้านๆนี่แหละ ต้มสูตรเมืองเมืองเนาะ ต้มสูตรบ้านๆอีกอะ ต้มสูตรเมืองเมือง ปิดฝาหม้อเจ้า คราวนี้ก็ตุ๋นเลย ต้มส้ม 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 กระดูกเล้ง <coughs> ป้าดาวซื้อมากิโลครึ่ง ซื้อมาประมาณ3แพ็คเนาะ แต่ต้มมันจะหมดนะเจ้า ต้มนี่ก็ประมาณสักครึ่งกิโลก็ฮะ ต้มแล้วมันก็หดเนาะ ครึ่งกิโลก็5ขีด กับเนื้อไหมมันก็เนื้อมันประมาณขีดปลายเนาะ อยากจะฮู้ว่ามันเปื่อยบ่เปื่อยก็เอาออกมาขบดูเจ้า <laughs> ต้มกระดูกหมู กระดูกหมู ใผชอบกิ๋นก็มาตางนี้นะเจ้า เอ้ย เวียนไปเวียนมาเนาะ อยากกิ๋นหยังก็ซื้อมากิ๋น มาต้ม ซื้อมาใส่ช่องแข็งไว้เจ้า พอดีปะ เมื่อวันหยุดวันนั้นป้าดาวหื้อป้าป้าไปส่งตี้ห้างเนาะ ซื้อมากิโลป๋าย แบ่งไว้ เอาไว้ใส่อันน้ำเงี้ยว เอาใส่ช่องแข็งไว้เจ้า มาเถิงเฮาก็แกะเอาออกจากแพ็คเนาะ แล้วก็เอาลวดน้ำเหียกำนึ่ง เปิดน้ำก๊อกหั้น ลวดไหลๆ หั้น พอมันสะเด็ดน้ำแล้วก็ตัดครึ่ง ตัดครึ่งเจ้า เอาใส่ถุงพลาสติก แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เวลาป้าดาวไปซื้อของ ป้าดาวต้องซื้อถุงพลาสติกมาตวยเนาะ เปิ้นจะมีขายเนาะ เป๋นปึกเป๋นปึกเนาะ เอาห่อแบนๆ เจ้า แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เรียงไว้เป๋นตับเป๋นตับ ถ้าเฮาห่อกลมๆ มันจะคานในตู้เย็น ห่อแบนๆ น่ะ อย่างคล้ายๆ เฮาแหนบป๋าเนี่ย เนื้อหมูป้าดาวก็ซื้อมาเป๋นก้อนแล้ว ซื้อทีกำกิโล 2 กิโล ซื้อมาแล้วก็มันจะมีเป๋นก้อนเป๋นก้อนเนาะ ก้อนไหนครึ่งกิโลก็มี 3 ขีด 4 ขีด ขีดป๋าย 4-5 ขีด 6-7 ขีด แล้วแต่เฮาจะเลือกเอาอีกอะ จะเอาแบบมันกะ เนื้อแดงกะ สามจั๊นกะ มาเถิงเฮาก็แกะเอาออกจากแพ็ค ทีนี้ก็เอาลวดน้ำเหียกำเจ้า ล้างเอาสารบอแรกซ์มันออกเนาะ เปิ้นทาสารบอแรกซ์นะ พวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย ทุกประเทศเจ้าทาหมด ทางตี้ดีก็ควรเอาลวดน้ำเหียกำนึ่ง สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาใส่ถุง แต่เนื้อหมูเวลาป้าดาวซื้อมานะ มันเป๋นก้อนใหญ่ มันก็ ป้าดาวก็จะเอามาหั่นบอกขีดครึ่ง ขีดครึ่ง หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะเจ้า ขีดครึ่ง ขีดครึ่ง 2 ขีดก็มี แล้วเอาซื้อถุงไส้น้อยมาเนาะ ถุงหมอกถุงของหวานน่ะ ถุงไส้น้อย เอาใส่ถุงไว้เป๋นอย่าง เป๋นอย่าง เป๋นอย่าง เป๋นก้อน เป๋นก้อน เวลาต้องก๋านกิ๋นมา เฮาก็เอาออกมาเจ้า หมูเป๋นก้อนมันดีอย่างนึ่ง เวลาเฮาต้องก๋านกิ๋น เฮาเอาออกมามันล้างได้ ป้าดาวขอปรุงเกลือเนาะ ปรุงเกลือ ปรุงเกลือ ซิมดูละเจ้า เปื่อยขวับขวับละ ใส่ผงซุปของญี่ปุ่นหน้อยนึ่งเนาะ บ้านเฮาก็คือคล้ายๆ รสดีอะเจ้า น้ำมะนาวเนาะ น้ำมะนาว น้ำมะนาว ทีนี้เอาข่าจะไคร้ตี้มันเหลือในนี่เจ้า เครื่องปรุงทุกอย่างเทเลย เครื่องเคียงเจ้า เปิ้นฮ้องเครื่องเคียงเนาะ เครื่องเคียง เครื่องเคียง ผงชูรสแล้วแต่ชอบ ป้าดาวตุ๋นกระดูกหมูนี่เกือบชั่วโมงเลยนะ เอามันเปื่อยแบบเข้าปากกรอบน้อยๆ เจ้า <coughs> นี่ก็มีต้นหอม ข่า ตะไคร้ ตะไคร้ตี้ตั้งหัวมันเจ้า แล้วก็มีอันมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศ ข่า ลูกโดด ขอปรุงรสด้วยเกลือเนาะ จ๋างเกลือ พอละเจ้า ป้าดาวปอเค็มเหลือเหือ ความเค็มปอละเหืออีกอะ รู้สึกว่าจะจ๋างส้มนะ แต่ป้าดาวเอาหัวน้ำส้มใส่ นี่เจ้า หัวน้ำส้ม ครึ่งปากเนาะ ตะกี้น้ำส้มมะนาวเนาะ ป้าดาวใจ๊หัวน้ำส้มแอปเปิลเจ้า <coughs> น้ำแอปเปิลมันมีหลายอย่างนะ แบบใสๆ นั่นแหละ ทำกั๋นดูเนาะ อร่อย สูตรบ้านๆ สูตรเมืองๆ เจ้า ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มส้มกระดูกเล้ง ซื้อมาทำกั๋นดูเนาะ ได้ประมาณ 2 ถ้วย ตักออกมานี่ถ้วย ยังเหลือในหม้ออีกถ้วยนึ่ง แค่นั้นละ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ